ผมจะพาเดินชมไปเรื่อยๆนะฮะแล้วนะในที่นี้โอ้ ขอวิ่งก่อนแล้วก็น่าจะปลูกก่อนเพื่อนเลยสมบูรณ์สุดเลย เราจะไปดูข้างในไก่ด้วยนะฮะ ครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับผมคองโกน้อยนะครับหรือว่าคองโกนรวิทย์ก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านสวนกิตนันครับก็เป็น บ้านสวนของลุงผมเองนะครับผมตอนนี้ผมก็มาช่วยลุงทำงานที่นี่ประมาณสิบวันแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้พาทุกคนไป สำรวจตรวจสอบเลย คราวนี้ผมก็เลยจะทำคลิปที่มันสำรวจตรวจสอบบ้างให้ทุกคนได้ชมกันบ้างว่า บรรยากาศมันเป็นยังไงครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ โมงครึ่งแล้วนะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปสำรวจตรวจสอบกันนะช่วยกันมาก็จะเห็น ก็จะเห็นบรรยากาศประมาณนี้ครับ บรรยากาศยามเช้านะฮะ เมื่อวานผมถ่ายแล้วโอ้ร้อนมากถ่ายช่วงบ่ายนะฮะ บรรยากาศ ด้วย เอาเลย เอาเลย นี่นี่ก็คือเจ้ามารวยนะฮะ หมาของ พี่ฟิล์มพี่ฟิล์มนะฮะ เอย เอย เอยเอย นั่งนั่ง นั่งนี่ครับเป็นไงครับผมสั่งมันนั่งได้ ของแท้ครับนี่ก็จะเป็นกาดของสวนนะฮะก็จะเป็นสวนทุเรียนทั้งหมดเลยนะฮะ นี่จะเป็นโซนใหญ่นะโซนใหญ่ นะครับ ก็ ตอนนี้ผมก็ทำการเปิดน้ำอยู่นะ ก็เป็นช่วงเวลาที่ ว่างผมก็เลยมาทำการ ทำคลิปนะครับเดี๋ยวจะไปดูว่า รดน้ำ เป็นยังไงครับไปดู โอเคครับตอนนี้ก็จะเป็น ตรงต้นที่มันออกดอกผมมาถ่ายให้ดูนะ นี่ครับอันนี้ก็ ดอกน่าจะ ผสมเสร็จแล้วครับตรงนี้ ผสมเสร็จแล้วตัวที่เหลือก็จะเริ่มบานกันต่อไป ครับแต่ว่า ก็จะแต่รุ่นก็จะไม่พร้อมกันนะ ดูอันนี้ ยังเป็นนะ ระยะเอ่อมะเขือมะเขือพวงใหญ่อยู่ นะ ก็จะ ไม่ตรงกันนะครับแต่ละรุ่น ถึง กับดกเลยทีเดียวเชียวนะดอกมัน นี่ฮะนี่ โอ้โห ของแท้ฮะอันนี้เพิ่งรดน้ำไป ประมาณห้าสิบนาทีนะฮะ เพราะว่าเป็นหัวสปริงเกอร์ นกด้วยฮะ นกโอ้บรรยากาศดีมากมีนกด้วยฮะทุกคน บรรยากาศดีมาก ผมจะพาเดินชมไปเรื่อยๆนะฮะ นั่นก็เป็น อีกส่วนครับตรงนั้นยังยังไม่ได้ลดนะฮะ แล้วก็ตรงนั้นนะยังไม่ได้ลด โอเคครับทุกคนผมขอวิ่งก่อน โอ้นี่ครับทุกคนวิ่งได้เลย สู้ เดี๋ยวผมจะพาทุกคน เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปที่ต้นที่น่าจะ เยอะสุดแล้วนะในที่นี้โอ้ ขอวิ่งก่อนแล้วก็มันมีอายุ ที่ เยอะมากเลย ครับก็คือปลูกก่อนเพื่อนประมาณ น่าจะอายุได้ ห้าปีกว่าแล้ว เดี๋ยวเราไปดูว่า มันเป็นยังไง โอเคนี่ครับทุกคน จะมีไก่ด้วยนะฮะ เป็นไก่ป่า ไก่มาแต่ไส้บง เดี๋ยวผมต้มกินเลยนี่ครับมันจะมีไก่ด้วย ไก่ก็จะมา โอ้เหนื่อยมาก นี่นะ โอ้เมื่อย โอ้บรรยากาศดีมากทุกคน ด้านหลังก็จะเป็นสวนปาล์มนะ นี่ฮะบรรยากาศตอนเช้า นี่นะ โอ้ โอเคเราก็มาอยู่ต้นที่น่าจะเยอะที่สุดแล้วนะเท่าที่ผมเคยเห็นมานะ สวนนี้นะ นี่ฮะต้นนี้มีอายุประมาณห้าปีนะ น่าจะปลูกก่อนเพื่อนเลยสมบูรณ์สุดเลย เราจะไปดูข้างในกันนี่ทุกคน ดูดอกสิทุกคน เยอะมาก ยังมีข้างบนอีกนะ แต่ว่าใบไม้มันบังนี่ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นเดียวกันนะฮะก็จะเวลาทำดอกแบบ ผสมเกสรอะไรก็จะง่ายนะ หรือว่าจะผสมแบบธรรมชาติก็ได้ครับ ให้มันผสมเองตามธรรมชาตินะ นี่ก็เป็น ระยะ มะเขือพวงเล็กนะ ทุกคน ก็มีความแบบ เยอะมากนะ ในสวนนี้ตอนที่ผมเคยเห็นแล้วเยอะสุดแล้วนี่ สวนนี้ โอเคนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ ก็อยากให้ทุกคนได้ชมชมบรรยากาศ ของสวน บ้านสวนกำนันสวนของลุงผม ก็จะประมาณนี้นะ แต่จะมีอีกสวนหนึ่งนะสวนเล็ก ใครที่ติดตามผมทาง ไอ จี หรือว่า Facebook ก็จะเห็นว่าผมถ่ายลงในสตอรี่นะ มันก็จะเป็นอีกสวนหนึ่งจะเป็น สวนประมาณ สองปีได้ สองปีทุกคน เป็นขนาดเล็กอันนี้ก็จะเป็น สวนที่สามารถเก็บผลผลิตได้แล้วประมาณ สี่ปีห้าปีนี่แหละ นะครับทุกคน นะ โอเคถ้าใครอยากให้ทำ เอ่อ เซอร์เวย์หรือว่าสำรวจตรวจสอบอะไร ก็สามารถ เอ่อ คอมเมนต์กันได้นะทุกคน ส่วนจะเป็นคลิปต่อไปก็ให้ทุกคน ก็อยากให้ทุกคนติดตามนะครับ ถึงจะไม่ติดตามก็เถอะ โอเคเจอกันจุ๊บจุ๊บ